list งานหนังสือปีนี้ของเราผันผวนมาก เล่มที่จด list ไปไปเปลี่ยนใจไม่เอาหลังเปิดอ่านหลายเล่มมาก ส่วนเล่มที่ไม่อยู่ใน list ก็ไม่รอรีวิวที่ไหน ตัดสินใจซื้อปุบปับเลยก็มี รู้สึก free form กว่าทุกปี อย่างที่ไม่ได้เป็นมานานแล้ว สนุกดีค่ะ มาเริ่มที่ล็อตแรกกันก่อน กองจากบูธมติชนค่ะ ปีนี้ของแถมมติชนสวยมาก อยากได้มาก เราเลยเอา list ทุกเล่มที่อยากได้มาลงที่บูธนี้เลย ซื้อไป สองพัน กว่าบาท ขอแลกเป็นเสื้อกับถุงผ้าแทนโคมไฟ ถามว่า สองพัน นี้มีเล่มไหนบ้าง เล่มแรกเลยคือ Royal Love ประวัติศาสตร์การครองรัก เล่มใหม่ของคุณมนสิชาหนึ่งในเจ้าของเพจพื้นที่ให้เล่า เพจนี้เล่าเรื่องสนุกมาก และพอมาเล่าในหนังสือก็สนุกมากเช่นกัน คุณมนสิชาออกกับแซลมอนมาสามเล่มแล้ว คือ World War Toons สงครามโลกในสิ่งของ กับ History Palette ประวัติศาสตร์มีสี และเล่มที่สามก็คือประวัติศาสตร์การครองรักเล่มนี้ค่ะ เล่มต่อมา Untitled Case Sixth Sense สัมผัสที่โหด ของคุณยศและคุณธัญวัฒน์ เล่มนี้ก็ของแซลมอนเช่นกัน ออกมาเป็นเล่มที่สามแล้วเช่นกัน มันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสยองขวัญ และทฤษฎีสมคบคิด เรื่องโหดๆที่แปลกๆ ลี้ลับ แต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เล่มที่สาม สงครามที่ไม่มีวันชนะ ของหมอเอลชัชพล ก่อนนี้เราอ่านเล่มกัฟของคุณแมรี่โรสจบไป แล้วก็กำลังอ่านเพื่อนเก่าที่หายสาบสูญของหมอเอลต่อ ก็เลยคิดว่าเล่มนี้น่าจะให้อารมณ์เดียวกัน หมอเอลเล่าเรื่องสนุกมาก และก็เล่าเรื่องที่ดูยากให้สนุกเข้าใจง่าย ชอบมากค่ะ เล่มที่สี่จากบูธมติชน แอปเปิลสามผลร่วงหล่นจากฟ้า เล่มนี้ไม่อยู่ใน list เลย เพราะเราไม่ถนัดนิยายแปลฝั่งตะวันตก แต่พอไปลองเปิดอ่านแล้วรู้สึกว่าน่าอ่าน ผู้เขียนเล่าเรื่องน่าสนใจดี มันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต แล้วเธอก็ย้อนมองชีวิตที่ผ่านมาด้วยสายตาที่สงบ สำเนียงเย็นๆอ่านแล้วรู้สึกสบาย เลยอยากรู้เรื่องของเธอมากกว่านี้ค่ะ เล่มต่อมา ของว่างที่เฝ้ารอกับคำขออย่างสุดท้าย เล่มนี้ของพิกโกโล จริงๆเราเริ่มเบื่อๆกับหนังสือ feel อบอุ่นฮิวใจมาสักพักแล้วนะ แต่เล่มนี้คนเขียนคนเดียวกับร้านเครื่องเขียนใต้ต้นซึบากิ และรีวิวก็ดี ก็เลยจดลง list มาด้วย แต่ก็น่าจะดองไปยาวๆก่อนค่ะ เล่มที่หก ฆาตกรโหดคนนั้นคือลูกฉันเอง เล่มนี้เรื่องย่อกระชากใจมาก คือมีการพบศพหญิงสาวที่ตายอย่างน่าสยดสยองในห้องพักเพียงลำพัง หลังจากนั้นก็พบอีกศพที่มีสภาพการตายน่ากลัวไม่ต่างกัน เหตุการณ์นี้เป็นข่าวดังในญี่ปุ่น แม่บ้านคนหนึ่งที่ได้ดูข่าว เธอกลับรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง เธอคิดว่าฆาตกรคนนั้นคือลูกชายของเธอ เรื่องย่อแบบนี้จะไม่มาอยู่ใน list เราได้ยังไงกันล่ะคะ เล่มสุดท้ายจากมติชน โสดสโมสร เอาจริงๆเล่มนี้อยู่ใน list ตลอดกาลของเรามาตั้งแต่สมัยสำนักพิมพ์เพื่อนดีแล้ว แต่ไม่ได้เลิกซื้อสักที จนมันหายไปจากตลาด จนสำนักพิมพ์หลวยสูเอามาพิมพ์ใหม่ ปีนี้ได้ซื้อเพราะเอามาถมให้เต็ม สองพัน นี่เอง เล่มต่อมาคดีฆาตกรรมฤดูร้อนดอกไม้บาน เล่มนี้เราตรงไปซื้อกับ Humming Books เลย เพราะว่าเขาบอกว่าเล่มพิมพ์ครั้งที่หนึ่งจะได้แถมโปสเตอร์ภาพปก ที่ไหนได้โปสเตอร์ก็อยู่ในซีลนั่นแหละ มันบางมากเลยเราดูไม่ออกเลยว่ามีโปสเตอร์ซ่อนอยู่ ต่อมาที่ Bookscape วิทยาศาสตร์ความอ้วน เล่มนี้ออกมาสักพักแล้ว และเราก็ไม่ได้สนใจเลย จนกระทั่งอยู่ๆช่วงนี้ก็มาอินเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพร่างกายอะไรแบบนี้เฉย เราก็เลยอยากอ่านเรื่องนี้แบบรวดเดียว รวมทุกอย่างไว้ให้เรา ก็เลยลองเลือกเล่มนี้มาอ่าน ไปยืนเปิดอ่านแล้วโอเคเลยค่ะ อีกเล่มจาก Bookscape ไม่อยู่ใน list เลย แต่ไปลองเปิดอ่านแล้วรู้สึกว่าน่าจะสนุกดีชอบหน้าปกด้วย จริงๆปกสะดุดตามาก่อนเลย The Sixth Extinction ประวัติศาสตร์นับศูนย์สู่การสูญพันธุ์ครั้งที่หก เดี๋ยวคงอ่านต่อๆกับ Non-Fiction แถวๆนี้แหละ ช่วงนี้อ่าน Non-Fic ยาวๆไปค่ะ ไปที่โกลกันบ้าง แก๊งคุณย่ากับชุดบิกินี่ เล่มนี้เราเห็นรีวิวชื่นชมผ่านตามาเรื่อยๆ ปีนี้เลยตัดสินใจซื้อก่อนของจะหมด เล่มต่อมา รถไฟสายทางช้างเผือกเล่มนี้ก็เคยเห็นรีวิวพูดถึงอยู่เรื่อยๆ นานๆที มีความรู้สึกอยากอ่านอยู่ลึกๆ แต่ก็ยังไม่มากพอ จนเราได้ดูหนังชีวประวัติของผู้เขียน ก็เลยอยากลองอ่านว่าหนังสือที่เขาเขียนมันเป็นยังไง เล่มนี้ลังเลมาเนิ่นนานตั้งแต่ปกเก่า ปกใหม่ก็ยังไม่ค่อยโดน ดีที่มีแจ็คเก็ต ทีแรกเราคิดว่าปกแจ็คเก็ตหมดไปแล้ว แต่พอถามเขาบอกว่าเอาเล่มโชว์ไปได้เลย เขาจะแกะทีละเล่ม เราก็เลยตัดสินใจซื้อสักทีสองเล่มสุดท้ายเป็นเล่มที่ประทับใจตอนซื้อล่ะ เกิดเหตุการณ์คล้ายกันจนนึกว่าเดจาวู เล่มแรก เธอเป็นลูกสาวของคุณจินแซ่ตั้ง เล่มนี้เราเห็นรีวิวครั้งแรกน่าจะจาก เฟซบุ๊ก คุณวีรพร อ่านรีวิวแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะชอบ ติ๊กไว้ในใจก่อน ทีนี้พอมาเดินผ่านบูธของสำนักพิมพ์อ่านในงานหนังสือ เราก็เห็นเล่มนี้ผ่านตา เลยลองเปิดอ่าน ซึ่งภาษา สำนวน วิธีเล่า ก็ดึงเราไว้ได้เลยตั้งแต่แรกๆ มันจะมีหนังสืออยู่แบบหนึ่งที่เป็นทางของเราแน่ๆ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะ กะดองลิสต์ไว้ก่อน รออ่านรีวิวคนอื่นก่อน แต่ก็หลุดปากถามออกไปว่า เล่มนี้นักเขียนมาแจกลายเซ็นไหมคะ แล้วคุณที่บูธก็ตอบว่า เป็นนักเขียนค่ะ ช็อกเลย ช็อต feel มาก เราก็เลยเลิกลังเล ซื้อเลยขอลายเซ็นเลย น้ำตาจะไหลอะไรมันจะโป๊ะขนาดนี้ เล่มต่อมาเราเดินผ่านบูธสมาคมนักเขียน แล้วก็เห็นอีกเล่ม พระจันทร์เดือนกันยาของคุณกรรณราพิชาพร เล่มนี้ติดโผคนแนะนำในความน่าจะอ่านหลายคนมาก ทีแรกตั้งใจว่าจะหยุดถ่ายรูปเฉยๆ แต่พอคุณที่บูธมีท่าทีแปลกๆ เหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง เรารู้สึกเดจาวูเลยถามออกไปว่า เขียนเล่มนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็โป๊ะเชะใช่จริงๆด้วย ไม่รอดอีกเล่มขอลายเซ็นอีกเล่ม คงได้อ่านคู่กันเร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้เขียนพูดน้อยมาก เราถามว่าเล่มนี้เล่าถึงอะไร เขาตอบว่าชีวิตค่ะ สั้นครบจบ และที่เหลือไปอ่านเอาค่ะ เกือบจะหมดแล้วมาถึงเล่มสุดท้าย เล่มนี้ได้มาจากกอง ยี่สิบ บาทค่ะ สนั่นสนามสำนวนไทยของล้อมเพ็งแก้ว ชื่อเรื่องไม่สะดุดตาเลย แต่ชื่อคนเขียนสะดุดมากๆ เลยทำให้ลองเปิดอ่าน แล้วก็น่าสนใจจริงๆ เขาหยิบสำนวนไทยมาเขียนเป็นบทความ แซะสังคมการเมืองในยุคหนึ่ง เรารู้สึกเหมือนว่าเป็นบทบันทึกสังคมดี เผื่ออ่านแล้วจะได้ทบทวนความหลัง ก็เลยลองซื้อมา หมดแล้วค่ะ หนึ่งตั้งจากงานหนังสือวันแรกของเรา จะมีไปอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ แต่ว่าพอมาอยู่บ้าน สองสาม วันเริ่มตังหงิดตังหงิดอยากไปเดินอีกรอบ ถ้าไปแล้วได้อะไรมาเพิ่ม คงไปลงรูปไปที่เพจนะคะ ขอบคุณที่อยู่เปิดถุงด้วยกันมาจนจบนะคะ ถ้ามีโอกาสขอให้ได้ไปเดินงานหนังสืออย่างสนุกและมีความสุขเช่นกันนะคะ